แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM เก้าสิบเก้า ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM เก้าสิบเก้า Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะวันนี้วันที่ หก มีนาคม สองห้าหกห้า ไม่พลาดทุกการลงทุนนะครับเรามาแจกทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันสามารถกด subscribe ติดตามกันมาได้เลยนะครับวันนี้ฮะเราจะไปที่ไทยลีกเป็นเทโรเปิดบ้านพบเมืองทองยูไนเต็ดครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ประเทศไทยเลยนะฮะสามารถหาดูได้นะครับเรามีฟุตบอลให้ดูฟรีทุกคู่คู่นี้แข่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะเวลากำลังดีเลยนะก็เจอกันมาสิบเจ็ดเกมนะเสมอห้าเทโรชนะห้าแล้วเป็นเมืองทองชนะเจ็ดนะครับหกเกมหลังเมืองทองถือว่าฟอร์มใช้ได้นะชนะสองเสมอสองแพ้สองส่วนเทโรเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะแต่หนักไปทางเสมอถึงห้าเกมเก็บใช้ได้เกมเดียวนะแต่ก็น่าสนใจนะเทโรในบ้านฟอร์มช่วงหลังเจอกันมาเมืองทองเปิดบ้าน สองหนึ่ง นะเทโรมาเยือนชนะ สองหนึ่ง เมืองทอง สามหนึ่ง เมืองทอง สี่สอง สองสอง และเมืองทอง สองหนึ่ง ผลงานช่วงหลังหกเกมเนี่ยเมืองทองดูดีกว่านะมาดูผลงานนี่หน่อย เจ้าบ้านหน่อย เจ้าบ้านเทโรปีนี้นะสิบเกมชนะสี่เสมอห้าแพ้เกมเดียวเท่านั้นโอ้ในบ้านแข็งแกร่งเหนียวแน่นว่ะส่วนเมืองทองเกมเยือนไม่ดีเลยแพ้ถึงห้าเสมอสี่ชนะสองนะครับใครต่อให้ลองได้คู่นี้นะคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะเผื่อเทโรชนะด้วยนะไปดูราคากัน คู่นี้ราคาเปิดมาเมืองทองปปปลองเลยเทโรในบ้านแข็งแกร่งโอ้โหเหนียวแน่นแพ้ยากนะเชื่อว่าเทโรในบ้านไม่ธรรมดาวันนี้ไม่แพ้ครับอย่างน้อยมีหนึ่งแต้มครับเชียร์เทโรได้เลยคู่แรกครับ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่ไทยลีกครับเป็นคู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านพบนครราชสีมา เอฟ ซี นะฮะคู่นี้ก็แข่งหกโมงเย็นนะครับเคยเจอกันมาสิบสองเกมเสมอสามเจ้าบ้านชนะสามทีมเยือนชนะหกนะครับหกเกมหลังนครราชสีมา เอฟ ซี ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่เกมฟอร์มไม่ดีเลยนะส่วนสมุทรปราการนะครับฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นมาครับสองเกมหลังไม่แพ้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะแต่รวมแล้วหกเกมแบบแพ้ถึงสามนะครับเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งฟอร์มนะดูว่ากระเตื้องขึ้นมานะน่าเชียร์เหมือนกันนะ ผลงานเจอกันช่วงหลังเป็นนครราชสีมาเปิดบ้านชนะนะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะนครราชสีมาในบ้านนะครับก็ เป็นนครราชสีมาดีกว่านะหกเกมหลังชนะสามแพ้เกมเดียวแล้วเสมอนะครับ มาดูผลงานในปีนี้หน่อยนครราชสีมาวันนี้มาเยือนนะเกมเยือนปีนี้สิบเอ็ดเกมชนะสองเสมอสามแพ้ถึงหกเกมนะก็เกมเยือนนครราชสีมาไม่ค่อยดีนะส่วนสมุทรปราการในบ้านสิบเกมก็ชนะสองเสมอห้าแพ้สามนะก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ สูสีกันนะคู่นี้นะใครต่อให้ลองก็ได้ลองอีก <laughs> ไปดูราคากัน ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อว่ะบปอ เกมเยือนนครราชสีมาไม่ดีเลยนะลองแม่งครึ่งลูกอ่ะไปต่อให้ลองอ่ะแต่ไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ใส่สกอร์ต่ำไปหน่อยคุณสกอร์ต่ำสองลูกควบเองเหรอ อืม โอเคไม่เป็นไรนั้นลองปอปอแล้วกัน ครบสี่อ่ะคิดว่าเสมอได้คู่นี้นะแต่สมุทรปราการในบ้านช่วงหลังก็เตื้องขึ้นนะมีโอกาสชนะสูงกันนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะจบที่เสมอนะครับทีเด็ดสองคู่นี้ฮะคู่แรกก็อยู่ที่ เทโรในบ้านครับโหปีนี้เทโรในบ้านแข็งแกร่งมากไม่แพ้เลยนะแพ้ยากนะครับเชียร์ได้เลยส่วนคู่ที่สองก็ถือว่าบอลเกรดทรงใกล้เคียงครับนอกจากมาอาจจะเกมเยือนไม่ดีนะส่วนการก็ช่วงหลังในบ้านก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับคิดว่าคู่นี้อาจจะจบเสมอได้ครับก็เชียร์นครราชสีมาครับลุ้นเสมอหนึ่งแต้มรับทรัพย์กลับบ้านได้เลยนะครับสนใจฮะออกตัวแบบนี้ครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามานะครับส่วนราคาฟุตบอลมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่พลาดนะครับมีบอลให้ดูฟรีๆด้วยครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูบอลได้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ